สวัสดีจ้า มื้อนี้จะมาเฮ็ดผัดปลาหมึกใส่ไข่เนาะค่ะพี่น้อง ผักบ่ได้มีเครื่องครบดอกค่ะ มี มีเท่าที่ใส่เท่าที่มีเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำมันจ้า น้ำมัน ใส่กระเทียมจ้า ปลาหมึก ผัดใส่ไข่ซื่อพี่น้อง ใส่หอมใหญ่ซื่อนี่เนาะจ้ะ นะคะปลาหมึกพี่น้อง หอมหัวใหญ่ค่ะพี่น้อง เอาไข่ใส่เลยจ้ะ ไข่ใส่ก่อนเนาะพี่น้องบ่ต้องการให้ไข่มันมุนเนาะค่ะ ใส่ไข่สามใบกินเฮ็ดเพื่อตอนเย็นน้ำเนาะค่ะพี่น้อง สูตรไผสูตรมัน สูตรบ่ครบก็แม่นของยายนัดนี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> บังเด้ ขี่ไส้ ใส่ละงางเด้พี่น้อง ให้ไข่เพิ่นสุก ไข่สามใบพุ่นนะ <laughs> เครื่องก็มีแค่กระเทียมกับหอมหัวใหญ่เด้อพี่น้อง แล้วเขาก็ปรุงรสเอาเนาะค่ะ ใส่ปลาหมึกค่ะพี่น้อง ปลาหมึกสองตัวบักใหญ่เด้ บ่ได้หั่นชิ้นน้อยเด้ เวลาเราผัดแล้วมันก็สิหดลงเนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นก็สิปรุงเครื่องแล้วจ้ะ มีแต่หอมกับอัน มีกระเทียมกับหอมหัวใหญ่ซื่อเด้พี่น้อง บ่ได้ไปตลาดตะลี่บ่ได้ไปซุปเปอร์มอกซุปเปอร์มาร์ทไสพี่น้อง ปรุงเครื่องเลยจ้ะ ผงนัวค่ะพี่น้อง ผงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ บ่ได้มีซอสฝาเหลืองอันฝาเขียวดอกพี่น้องบ่บ่ได้ซื้อมาเนาะค่ะ น้ำมันหอยจ้ะ บ่กาบ่เกณฑ์นะค่ะ บ่มีสูตรตายตัวได้จ้ะพี่น้อง น้ำตาลหน่อยหนึ่งค่ะ ผงปรุงรสมื้อนี้ล่ะพี่น้อง รอปลาหมึกสุกอะ ใส่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปลาหมึกสองตัว ตัวบักใหญ่พี่น้อง หั่นแบบ <laughs> หั่นแบบใหญ่ๆเลยคำปิดปึกเลย ว่าสิบ่ให้ไข่มูลไข่ผันมูลซ้ำ <laughs> กับข้าวก็ได้ ปลาหมึกอันนี้เวลา เวลาเพิ่นสุกแล้วมันจะกรอบเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ซื้อมาจากห้างยาวน พี่น้อง แต่ว่าซื้อมาแต่หลายมื้อแล้วมาใส่ซองฟรีซไว้ อันนี้เครื่องผันบ่ได้ไปซื้อพี่น้องอันที่เฮ็ดกับข้าวก็ได้ ที่จริงว่าต้องใส่ผักขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ หรือว่า ต้นหอมประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วแต่สูตรของข่อยดอกว่าพี่น้อง ข่อยเฮ็ดจั่งซี้ก็ กินได้เนาะค่ะข้าวเจ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ที่จริงแล้วถ้ามีผงกะหรี่ใส่แฮ่งแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ใส่ไข่เนาะค่ะน้ำเพิ่นออกมาในตัวเองเลยเด้พี่น้องบ่ได้ใส่น้ำเด้นี่ ผัดปลาหมึกสูตรยายนัดนี่ ซิมังกร แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง รอปลาหมึก สุกจังเนาะปลาหมึกนี่มันจะกรอบเนาะค่ะพี่น้อง ใส่แต่หอมหัวใหญ่กับกระเทียมซื่อเด้พี่น้องกับผงกับเครื่องปรุงซื่อเนาะจ้ะ รสชาติก็ได้แล้วนะจ้าพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ตักใส่จานเลยพี่น้อง จานบักใหญ่บักโตพุ่นละ เนี่ยพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดกินง่ายๆ สูตรสูตรบ่ครบ เอาแต่รสชาติพี่น้อง แซ่บน้ำผงนัวนั่นล่ะ มาเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้อง ผัดปลาหมึกใส่ไข่ใส่หอมใหญ่ใส่กระเทียมแค่นี้ล่ะพี่น้องผงปรุงรสซ้ำนี่ล่ะ สูตรยายนัด <laughs> มาจ้ามากินข้าวนำกันพี่น้อง อาหารจานเดียว อาหารจานด่วน <laughs> ผัดปลาหมึกพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้องใส่ไข่ ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บคือเก่าแซ่บกับเฮาปรุงรสเนาะพี่น้อง สูตรยายเอง <laughs> เครื่องบ่ครบก็กินได้คือเก่าพี่น้อง ง่ายกว่านี้บ่มีอีกแล้ว <laughs> มาจ้ามา ผัดปลาหมึกใส่ไข่น้ำมันออกมาเองนะจ้าพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ผัดปลาหมึกใส่ไข่พี่น้อง ปลาหมึกกรอบกรอบเด้งดึงเด้งดึง คลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่พี่ๆน้องๆที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ